ขวากับขวาครับ
ลูกแรกนี่
ดู
1 2
มิเกลไอริสนี่ดูหนาดูบึกกว่าครับ
ครับมีความตั้งใจมากๆนะมิเกลไอลิส
ดูครับ สมิงเดชนี่ผ่านเวทีไทยไฟมาแล้ว
นี่โดนหมัดไปแล้วครับสมิงเดช
ทีเด็ดของนักชก ชาวอาร์เจนตินาก็น่าจะเป็นหมัดนี่แหละครับ
หมัดโอ้
โอ้โห
เตะขาลอยเลยนะ
ลื่นด้วยครับเตะด้วยลื่นด้วย
ต้องระวังหมัดของมิเกลไอลิสครับ เตะต่อย 1-2
โอ้โห ขวากับขวา
เขามีพื้นฐานมวยสากลนะ
แน่นอนครับดูการกาดมวยเลยครับ นี่ครับแข้งซ้ายเอาละครับ สมิงเดชแข้งซ้ายขึ้นนี่ หมัดขวาไม่ถึงครับเอาพลาดแข้งที่สองแล้วครับเหมือนจะเห็นลู่เห็นทางหรือเปล่าครับสมิงเดช
ก็ดูจังหวะนะครับมิเกลไอลิสเขาก็นิ่งๆฟันระวังหมัดบวกครับ โอ้โหสมิงเดช ยกการ์ดดีๆเพราะว่าเป็นมวยคาดเชือกนะ
ไม่รู้แล้วครับหมัดนี่ไม่เข้าใครออกใครแล้วครับใครโดนใครร่วงใครโดนใครนับ อยู่ที่
มวยไทยมวยคาดเชือกนี่ยังไม่นับยังไม่น็อกกันเลยนะครับ
แต่มีแตกให้เห็นกันแล้วครับ กรรมการชูจิตแพรประยูนสั่งชกครับ ชกกัน 3 ยกเท่านั้น
แต่ ฉายาไอ้หนุ่มหน้ามนนี่แสดงว่าหน้านี่ไม่ค่อยโดนหมัดนะฮะ
หน้าเข้มแล้วครับ สายตาดี รูปหล่อ ฝีมือดี
เตะหลุดนะครับไม่เข้า มิเกลไอลิสต่อย1 2 3 4หมัดโดนหมัดสวนเหมือนกัน หาเหลี่ยมอยู่ครับไม่ได้
ที่สำคัญครับที่ท่านสุวัสดิ์ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่าอยากให้ลูกหลาน ไปจากที่ไหนก็อยากให้ลูกหลานที่นั่นมาชกครับ เพื่อ
มิเกลไอลิสนี่ต่อยแบบพื้นฐานเลยนะ
ฮะ
ต่อย1 2เตะ
เป็น pattern เลยนะ
pattern เลยนะ
1 2แล้วก็วางแข้ง มวยนี่ต้องชกให้หลากหลายครับถึงจะชนะคู่ต่อสู้ได้ ถ้าออกหมัด1-2อย่างเดิมอย่างเดียว
กรรมการเตือนนะฮะ
คู่ต่อสู้ก็จับทิศทางได้เอาแล้วฮะ
เฮ้ย บอก3 ยกนะพี่
เข้มข้นแล้วไม่มียก4ไม่มียก5ครับ3ยกเท่านั้น
อย่ามัวแต่จดจดจ้องจ้องครับ เตะลำตัว สมิงเดช ลื่น
วางแข้งยังไม่ถนัดครับนี่แต่ยกแข้งซ้ายไปไหนโดนทุกที
ต้องยกการ์ดโอ้ฟันศอก หมุนช้าไปหน่อยนะโดนเลย
ระวังด้วยครับระวังด้วยครับเมื่อ หักรถเลยแล้วย้อนกลับมาโอ้โหกว่าจะตีวงได้นี่คู่ต่อสู้ต่อยแล้วนะครับ สวนมาครับสวนกลับครับเหนือต้องอัดให้ไวเตะวุดต้องอัดให้ไวโอ้ยมาแล้วครับเดือดแล้วค
ดูก ตัว โดนลำตัวโดนลำตัวงอเลยครับ
โอ้โห
มิเกลไอลิสอ้าวลำตัวไม่ดีครับ
โอ้โหเอาละครับเดือดปลายยกครับแม่
เดี๋ยวไปไม่ลามาไม่ไหว
ไฟดิ เอาละครับตามมาต่อครับยกที่สองจะเป็นอย่างไรสมิงเดชขยับเข้าหาโอ้โห
นะ ลื่นลื่นลื่น
ต้องบอกท่านผู้ชมอีกครั้งครับว่ามันเวทีของเราโดนน้ำตั้งแต่โอ้ย
แม่
เผลอยังไงฮะมอ
มั
จับขยับ
วแต่ จัดระเบียบมืออยู่
โอ้โหต้องบอกคู่ต่อสู้ด้วยนะฮะไม่เผลอไม่ได้ครับ
โอ้มิเกลไอลิส
อยู่บนเวทีเรา
เสียโอกาสแล้ว
ขอโทษขอโพยกันเลยครับ
โอ้โหบวกแล้ว
ใครไม่ได้ตั้งใจใครต่อยตามสัญชาตญาณ
บวกแล้ว
สัญชาตญาณใช่ไหมมาดูวงในครับเด็ดตีซ้ายโอ้โหเข่าซ้ายสมิงเดชเข้าวงในครับทีบมา
ลำตัวลำตัว
โอ้โหลูกนี้โอ้โหดึงตีด้วยฮะเห็นแล้วครับจุดอ่อนคู่ต่อสู้ของใครนี่ก็จะเป็นเข่าเป็นหลัก
ลำตัว
นี่ฮะลำตัวกับวงในครับเห็นแล้วครับทีบมาทีบมา
รีบเบียดเลยครับ
ตีไม่ได้ครับ
มิเกลไอลิสรีบเบียดเลย
ตามไปดู
สมิงเดชละมัวแต่ช้าครับ มาแล้วครับต่อยหน้า
เหลี่ยมนะครับเข้าวงในด้วยเข้าโอ้โหลูกนี้
ลื่นลื่นลื่น
กระชากออก โอ้โหกระตุกแล้วเหลี่ยมมวยสวยครับตรงนี้
เกือบจะถูกได้ของมีศอก
ล้มใส่เข้าไปใส่ครับ เอาละครับเอาละครับมวยตัวเล็กเดินลุยเข้าครับ
เอามือยันหน้าไว้ครับสมิงเดช
ทำแทงครับนี้โอ้โห
โอ้โหกำเดาไหล
เลือดกำเดาไหลแล้ว
มีหมัดมีศอกตรง
ศอก
ศอกไม่ศอกกลับ ไม่ศอกใส่เลย
ยังอยู่เปลี่ยนไปครับพี่เกล
นี่แหละครับ
พี่เขาตีนะพี่แบบนี้
ดูเหมือนไม่น่าจะครบยกครับคู่นี้
โอ้เห็นแล้วครับเหลี่ยมในโอ้ย
มิเกลไอลิสขาไม่ดีซะแล้ว
เอาตะไคร้พันขาแล้วครับอย่างนี้ขาอ่อนหรือเปล่าเทียบเหลี่ยมมา เอาละครับโอ้ตีแล้วสะบัดหัวทิ้งเลยฮะ โอ้ยไม่ให้หายใจแล้วครับ
มา
เดินชน
มา
สมิงเดชเครื่องร้อนแล้วครับตอนนี้ ยกแรกยังดูดีๆโอ้ท่านผู้ชมดูเอาที่ล่ะเอาที่ล่ะ
โอ้ดู
โอ้ถูกใจครับพี่เลี้ยงบอกเดิน
เดินหน่อยเดินหน่อยแล้ว สมิงเดชเดินแล้วครับ แต่ครับนอก ขาไม่ดีขาไม่ดีเอาไปแล้ว ไปแล้ว ขาไม่ดีครับ
ยังทนได้อยู่
เตะขาครับนอก เอาแล้วครับเห็นแล้วเห็นแล้วเตะพับนอก
หนีทนได้ หนีทนได้หรือไม่
มา หนีเลยครับมิเกลไอลิสเตะพับนอกอีก
รับไปเยอะครับมิเกล ยกนี้มิเกลลิสรับไปเยอะ
สมิงเดชรอหมัดระวังหมัดอย่างเดียว แทง
โอ้ยมีศอกท้องด้วยฮะโอ้โหแกไปจากไหนมางัดศอกท้องโอ้โหทักกันครู่เดียวครับหมดยกที่สองเอาละครับชูกำปั้น
ไปนะพี่
ต้องระวังนะครับมือกรรมการตัดชกต้องระวังทุกวินาที
ลื่น
โอ้โห
ไม่มีอาการนะครับลูกนี้ครับต่อยระวังหมัดครับจะไปจี้คอทำไม
นี่เขาตีฮะนี่เขาตีฮะ
โอ้โห ทีไหนทีมันนะครับมิเกลไอลิส
เพราะว่าสมิงเดชแฟมิลี่มวยไทยนี่เห็นแล้วครับเหลี่ยมในนี่เราแข็งแรงกว่าต้องเดินประชิดกัน
ต่อยจังหวะสอง
โอ้ย โอ้โหกรรมการก็ผลักออกมาครับ ยังโดนกันตรงเวทีครับ
ดูครับ
ตัวเล็กกว่าเดินเข้าหาครับหัวใจครับนี่คือหัวใจ
เดิน 1-2
โอ้โห ศอกตรงนี้
ศอกครับศอก
โดนต้นคอขาอ่อนครับ
เลยนับไหม
ยังไงครับ
นับไหม
ยังไง
ต้องนับครับต้องนับ
โอ้ย
อ้าวไม่นับเหรอกรรมการไม่นับ
แกถอด
ไม่นับไม่นับ
เอ้า ไม่นะครับแต่เหมือนแกจะขุดลอกจากมาหรือว่าแกจริงฮะโอ้
ต่อย โอ้โห
นี่ฮะขาแกอ่อนปวกเปียกมาเลยนี่ลูกนี้ตะไคร้พันขาก็เอาไม่อยู่ลูกนี้
โอ้โห
โอ้
เอาละครับสมิงเดช
โดนศอก
มานะเหลือเฟือ
สมิงเดชเข้าไป
โอ้โหลำตัวงอเลย
ทำบ้านมาดีครับวันนี้ต่อยกับมิเกลนี่แม่ ลำตัวสลับศอกสวน
ต่อยหน้า โอ้โห เข่าไม่โดนเดี๋ยวจะฟาวเอา
ตามช้าครับลูกนี้ครับฟาว
ลุกช้ามาก กรรมการใจแข็งไม่นับ มีงัดศอก
ภาษานักมวยว่า รู้ไหมว่าทีมชาติเอ็นยาโว ลูกแบบนี้ก็มีบ้างครับตามจังหวะดักเหลี่ยมมวยแต่ว่าอยู่ในหัวใจของนักมวยนะครับไม่ลืมชาติไทยโอ้ยหันหลังให้นะนั่น
หันหลังแล้วไม่ไหวแล้วครับ
บอกว่าไปไม่ไหวแล้ว
นี่สมิงเดชยังไม่เตะขานะเนี่ยเอาละครับดึงจังหวะแล้วครับสมิงเดชรอ
เหมือนกับว่าผ่อนเรียนรู้ว่ายกนี้ทำได้เยอะครับสมิงเดช
ประคองนะครับ
นี่ครับ
ตั้งวินาที
การชกมวยนี่ต้องผ่อนหนักผ่อนเบาให้เป็นครับ ทำคู่ต่อสู้ได้แล้วก็ต้องป้องกันตัวเองด้วย
ป้องกันตัว
หลากหลายครับวันนี้มาเยอะครับต่อยลำตัวสลับบนศอก
โอ้ย มิเกลไอลิสไงก็ไม่เข้าเหมือนกันครับเพราะเข้าไปเจ็บ
วงในก็มีเข่าถ้าเข้ามาก็เจ็บได้เยอะ มิเกลบ
ก็ไม่เร่งครับ
อกว่าขอ
ประคอง ไง
หลังอีกแล้ว โอ้ หลักเสียเหลี่ยมทีหลังก็อย่ามาลื่น มันลื่นนะพอจะเตะแล้วมันลื่นก็เสียเหลี่ยมกันเลยฮะ ถึงว่ามันกระดูกเนี่ยไม่เคย พอมันลื่นเสร็จมันก็หัก
มันหลุดอ่ะ
อ้าว
หลุดแล้วหลุดเลย
เราจะคืนไม่ได้ฮะเบรกก็ไม่ได้ด้วย เราพูดมาทั้งเราเจ้า
ตัว
โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมครับอกหล่นไปครับ โอ้
รอแล้วครับรอระฆังแล้วครับ รอระฆังแล้วอันนี้บอกพอแล้ว
คู่นะครับ ว่า เป็นมือจังหวัดภูเก็ตครับโอ้แฟนหมัดแฟนมวยชาวภูเก็ตปรบมือให้ทั้งคู่ครับ โอ้โหครับสุดยอดครับคู่นี้เดือดทั้ง3ยก ดูภาพช้าๆครับเกิดอะไรขึ้นบ้างยกนี้มีหนึ่งของอัปเปอร์คัตฮุกซ้ายแต่ไม่โดนครับ มันหลักมัน
Please put your hands together for the winner from the black corner, Thailand. สมิงเดช แฟมิลี่มวยไทยยินดีด้วยนะครับ ขอบคุณนักชกจากประเทศอาร์เจนตินาด้วยนะครับ ความมันของ Legend FC ไม่จบลงง่ายๆแน่นอนครับคู่ต่อไปจะเป็นไงบ้างครับเชิญพบกับคุณ